ไอ้เหี้ยวันนี้เราจะมา รีวิว T-Rex เรามาตบเด็ก Roblox กัน อะไรวะ เป็นอะไรไอ้เหี้ย เหี้ย
อย่าลงรถนะพี่โอ๊ต
มึงเป็นอะไรไอ้เหี้ยวันนี้ แบบโร บูทไพเมาพสูนะกูเห็นกูได้ยินเสียง T-Rex แล้วแต่กูยังไม่เห็นตัวมัน มึงเป็นหูกระทานักขึ้นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใคร จำเสียงอะไร
อะไรนะ
มึงเป็นหูกระทานักขึ้นเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
มันเป็นด่านหนักขึ้น
ได้ไงวะ ไหนกันวะไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้คนรวยไอ้เหี้ย แลมโบกาน่า T-Rex มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
เหี้ยไอ้ T-Rex เลือด6,000เลือดโคตรเยอะเลยจะเจอละ อยู่ ไม่โดนนะเหี้ยยิงโดนหิน
โอ้ยเลือด
เออเออ
เดี๋ยวปิดไมค์ดู YouTube กัน
รู้
เหี้ย
ไม่โดนไอ้เหี้ยว่าวเด็ก
ไอ้เหี้ย T-Rex ปิงเหี้ย T-Rex warp ได้ไอ้สัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย
มีโดนมีโดน
โอ้ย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  เหี้ย
เฮ้ยกูเจอฟักทองใหญ่แวะเก็บก่อน ของฉัน
นี่อาจารย์เราหนีไปซ่อมรถเถอะรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเว้ย
น้ำมันก็จะหมดรถก็จะพังเว้ยชีวิตเราทนชิบหาย
กูจะเหยียบ เวียด T-Rex อยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นละ ไปแล้ว
มันก่อน
ไปไหน
ไปข้างบนแล้ว กดให้อยู่
บนไหนอะ
บนเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยเรื่องมันลงไวอะวะมันเดินเหยียบเหี้ยมาวะ
ระเบิด
เดินเหยียบระเบิด
เหี้ยกระบะซิ่ง
เฮียรถพ่อน้องออนี่
ไอ้เหี้ยรถสีดำไม่พอไอ้เหี้ยดีนะควันไม่ดำ
กูหาที่เติมน้ำมันกันนะเหี้ย
จานมา
ก็แก๊กไอ้เหี้ยมึงอยากให้มันเป็นเสียงกระดูกไอ้เหี้ยแต่ชาวบ้านมันเสียงเรื่องอีก
เดี๋ยวอย่ามาบังกูทำไมกูเติมน้ำมันอยู่ไอ้เหี้ยไอ้ควย
รันรัน
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ กูมาฟังกูจะไปเหี้ยอะไรไอ้สัสไอ้ควยไอ้เหี้ยน้ำมันรถกูไม่มีไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ควย น้ำมันรถกูขี่รถมาปาดกูไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ย
เออ ยีสภาพไอ้นี้ตอนกลับจากสะพานเหล็ก
เหี้ยกลับจากสะพานเหล็กกูไม่ซื้อกันดั้มนะเหี้ยกลับสะพานเหล็กกูขี่ไดโนเสาร์กลับบ้านนะเหี้ย ถ้ามีให้กูนะถ้าไม่มีก็ เหี้ยเลือด8,000เลยเลือดเยอะจังวะ
มาตรงจุดเกิดทางอาลีเหี้ยผมนั่งไอ้นี่หา เนี่ยเดียเลย
เหี้ยเฮียขับรถไอ้สัสลูกเพจเฮียขับรถไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
มันหลายรอบไอ้เหี้ยกูเล่นดูด้วยไอ้เหี้ยเลี้ยวแล้วแม่งมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ เนี่ย ปั๊มเลย
ไปกูขวากัน
เอาเลย เออ quest ที่ยิงไดโนสุคัสเลย
ใช่คือสุดท้ายแล้ว
อืม นี่แหละ
มีพี่มี quest ยิงมอนโตไอยพี่มี quest ยิงนี่ไม่ใช่เหรอยิงไทแทท็อป
มีจาซื้อไททอปมาเหรอ
ซื้อมาละ
เอ้า
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งพวกกูแม่ง พวกกูมีตังค์มีดูนมีเทียนไม่ใช่พวกกูแม่งปั๊มกันเองไอ้เหี้ยมีกันอยู่สามสี่คนไอ้เหี้ย
ทำเป็นขบวนการดิ
แม่งทำกันเป็นขบวนการนะไอ้เหี้ย
มิจฉาชีพเนี่ย
แม่งพวกมิจฉาชีพไอ้เหี้ย ว้าไอ้เหี้ยมาแล้ว
แต่ถ้ามันต่ำกว่า1 นาทีมันจะมี cutscene พิเศษด้วย
ใช่นะ
เอาไปถึงตอนนั้น มันจะมี cutscene ข้ามหอเลยถ้าว่ามันเลย1 นาทีไปแล้ว
อ๋ออันนั้นขึ้นแล้ว
1 นาทีสุดท้ายอ่ะ
อืมเดี๋ยวรอ
ได้อัดได้ไหม
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ทำ cutscene นั้นก็ได้
อืม
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูเรื่อยๆกูตัดคลิปอูมามุสุเมะเสร็จแล้วกูจะไปตัดคลิปมิวทาดอนต่อ
กูไอ้เก็บฟักทองในป่าอยู่
เอาเลย
เออ ถ้าถึงช่วงเวลาวาดรูปแล้วเมื่อไหร่เหี้ยกูจะฟังวาดรูปเพิ่มสมาธิ แล้วกูจะนั่งร้องเพลงเพื่อลดความเครียดไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
อืม เอ๊ะหรือ ไอ้เหี้ยให้กูดองคลิปมิวทาดอนไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยกูเล่นจะถึงด่านไอ้นี่มิวทาดอนหมวด hard เวลมิวทาดอนเวล30แล้ว เดี๋ยวมาเล่นให้ดูไอ้เหี้ยว่าชนะมิวทาดอนเวล30ต้องเตรียมอะไรบ้าง
มอนฮันนะนะ
ไม่ไม่ไอ้นี่จูราสสิกเวิลด์อะไรอะ
ตัวอื่นมันอยู่ไหนฮะอยู่ตรงกลางหมดเลยใช่ปะ
กลาง
ดวงกลางหมดเลย
มาจอด
กำลัง กำลังวิ่งไปเลย
เฮ้ย
พอดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขียวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทีเล็กเมาส์เช็ดดิวไอ้เหี้ย
ลง
เดือดฮัก
ลง ลงคลิปเหี้ยนี้ไปปุ๊บแม่งจะมีคนมาร้องว่าเอ้ยพี่แบบพี่ปั๊บกูทำไม
แล้วไงไอ้เหี้ย
เรื่องของกู
พวกกูอยู่กันหลายคนไอ้เหี้ย เรื่องของพวกกูไอ้เหี้ยพวกมึงไม่มีเพื่อนช่วยปั๊มกันก็เงียบเงียบ ไอ้เหี้ยใครสนวะมึงก็ไปเล่นในโหมดโปรไอ้เหี้ยมึงขึ้นเวล35มาเข้าโหมดโปรไปมึงเจอแต่คนรับปั๊มไอ้เหี้ย เอออยากดู skill T-Rex อะเริ่มนึงเก็บน้ำมันไว้เผื่อกัน เฮ้ยเหี้ยให้ไปแล้ว จ้า
อยู่หลังอยู่นี่
ไปดู T-Rex ใกล้ๆดีกว่า ทีเล็ก ทีเล็กก็จะเป็น
เรามาถ่ายทำสารคดีกันไว้
ถ่ายทอดสารคดี T-Rex ไอ้เหี้ย T-Rex เป็นก็จะเป็นแบบบอนโต้เวอร์ชัน downgrade แต่ดีกว่านิดหน่อยเพราะว่าบอนโต้มันตีเป็น AOE วงกลมไม่ไหม T-Rex มันตีเป็น AOE แบบวงเขาเรียกวงเกี่ยวที่มันปาดไปข้างหน้า คือวงกลมมะ
เรียกว่าตีมาข้างหน้าเลยเอออย่างนั้น
น่าคือวงกลมอ่ะเออแหละ
แถม แถมตอนใช้ skill แม่งแบบวิ่งได้ด้วยเหี้ยแถมใช้ skill เร็วกว่าบอนโต้มาก
อืมใช่ skill ใช้ skill วิ่งได้พอแม่งตอนใช้แม่ง <laughs> มันใช้เร็วกว่าแล้ว skill มันเป็นเหมือนคาโน่ตอนใช้ดูมันตกรถไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโดนปัดแล้วกระเด็นตกรถเลยซวยไอ้เหี้ยตัวส้นตีนไอ้เหี้ยเก็บ
เอ้ยเนี่ย
อะไรวะ
มันตันทางแล้วมาดูหน่อยมาดูหน่อยมันตันทางแล้วมันหมดตันทางจนตอกแล้วเพื่อน
ไหนวะ
มาดูดิ
เดี๋ยว
กูรอจ้าเติมน้ำมันรถอยู่ ไหนวะ
รีบรีบรีบมันจะมาแล้ว ตรงหน้าหอ
ไหนดูดิ มาทำเหี้ยปะ
อ๋อไอ้เหี้ย
อ่ามุมนั้นเห็นชัดไหม
เห็นอื้อ โดนนะเหี้ยเรียบร้อยเหี้ยโป๊ะตายมีที่ชุบไหม เหี้ย
มันชุบไม่ทันแล้วชุบไม่ทันแล้ว
หรือไม่ได้
มันจะมี cutscene ในอันเนี้ยอยู่ไอ้อะไรวะถ้าว่าเลย1 นาทีจะมี cutscene พิเศษอะ
อืมคาซีนขึ้นหอ
รอไหมรอชมไหม
รอได้ รอคาซีนขึ้นหอเลย
ยิงยิงกันเลยยิงกันเลย
ไอ้เหี้ยอะไร what the heck ไอ้เหี้ยแฮกเหี้ยอะไรคนทีตกรถไหนซะ แฮกเฉยไอ้เหี้ย มึงดูในแชทดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะ1 นาทีแล้วเอา cutscene ฮอก็ได้
cutscene ฮอมันจะเนี่ยขอโทษนะเพื่อน
เหี้ย skill แม่งถ้าเกิดมาอยู่บนรถก็โดน skill นี้ทีเดียวตายไอ้เหี้ย เดี๋ยววะ
ไปไหนไปไหน ไหนมันจะเกิน
สัตว์เหี้ย
ไหน ไหนมันจะเกิน
<laughs>
ไอ้เหี้ย stat ดีเล็ก
ปากกูชิบหาย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ย cutscene ไอ้เหี้ยฟักทองแม่งบังไอ้สัส cutscene เนี่ยมีอันนี้แหละไอ้เหี้ย cutscene ดีเลยเขียวหอไอ้เหี้ย
ไหนไหนใครลองแฮกไอ้เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ดูชื่อไม่ทัน
ไหนก็ไหนลองแฮก
กูเขียนบอกว่า hack ไอ้เหี้ย
นะ
stat D-Rex ก็มี speed
ด็อก ดู ไหนด็อกดูกูหาก่อน
speed 42เท่า T-Rex sprint นะ เฮ้ย sprint น่าจะไวกว่าเลือด3,100 damage 175บอลตัวเหรอวะ ไอ้บอลตัวเยอะกว่านี่หว่า
เออ
อะไร
I I D O N ดอน แฮก
speed
จริงไงวะเฮีย
DONT speed มันไล่ๆกับไอ้ดีดีกว่า
ไอดอนแฮก
speed มันไม่ stat มันไล่ๆกับไทรเซราทอปเลยแค่ D-Rex มันไอ้นี่เฉย T-Rex มัน speed เท่า T-Rex เฉยๆเหี้ย Don't hack I'm rich ได้เหี้ยกูไม่ได้ hack กูรวยไอ้เหี้ย ไดโนโซคัสดีกว่า ไดโลอะ กูเกลียดไดโลเลยเหี้ยไดโลเวลาไปเล่นกับตัวอื่นแล้วมันเก่งนะโอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยดีเล็กไอ้สัส
นี่ได้ก่อนนะกันนะ
ไป
ไหน
โชว์สเต็ปตีดีเล็ก
ไอ้เหี้ยเตรียมตีดีเลยคือไหวไอ้เหี้ยเฮ้ยเลือด3,000เองน่าจะได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อะถ้าว่าเราเล่นระยะ
ได้อยู่
อืม
เออเล่นระยะแบบเล่นแบบระยะเยอะเลย
ต้องเล่นระยะติด ไดโลดิรถกูหนีไดโลไม่ทันนะ
เดี๋ยว ไปใช้เช็คเดิม
รถกูหนี D-Rex ทันแล้วแต่หนีไดโลไม่ทันไอ้เหี้ยปัญหา เกี่ยวมึงจะแคมป์ <laughs> ดีเล็กก็เดือ อยู่บนนั้นมันจะรอด
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไอ้พวกตูนอะตรง
ก็กูจะวน
ไอ้พวกตรงนู้น
หน้าเราเยี่ยมาแล้วชิบหายแล้ว
ไหนวะ
นะ
ไหนวะ ตัวอะไรอะ
ดีโลกันหนึ่ง
ดีโลดีโล
ฝั่งไหนวะ
ข้างบน
โอเค
ข้างหลังเรา
เอาเหี้ยให้เพื่อนแตก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ D.Rex มันออกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยทิ้ง แล้วก็เหลือไดโลตัวเดียวก็หวานดีเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งหลบระเบิดไอ้สัส ไอ้เหี้ยให้มันมาเอากูโอ้เหี้ยให้กูกดกูลงรถ เว้ยเหี้ย เวลากด reload
ตรงนี้ลงยิงนะ
สองนัดสองนัด
ไม่เวลากด reload แล้วมือกูมันชอบกดไปโดนปุ่ม E นะ
ไม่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 
<laughs> เรียบร้อย เวลากด reload มือมันชอบไปโดนปุ่ม E อ่ะ เหี้ยตายหางหมดเลย
ประมาทเกินไปหน่อยเหี้ย
ไอ้กูรู้กูเดานะกระสุนเบ้าไอ้เหี้ย
จะเหลือเหี้ยอะไรเลยสัส
ไอ้เหี้ย พอมือกูไปกดโดนปุ่ม E แล้วแม่งมันลงรถเลยไอ้เหี้ยลงรถแล้วกูตายไอ้เหี้ยพอกูจะ reload แม่งตลอดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยพิวอ่ะ เรียบร้อยดูลูกซอนเป่ากระบาลตายไอ้เหี้ย
Survival Fit
ไอ้สัส
แม่งไอ้เหี้ยกูเลยเกลียดเสียงตัวเองตอนแบบกำลังจะโดนไดโนเสาร์แดกเหี้ยเหี้ยจริงๆเลย
แบบเลยไอ้สัน
อัดไว้
ขอบคุณมาก
<laughs> คาโน่
กูอาจารย์นั่งงงกันเลยนะเว้ยแบบไอ้เหี้ยงูมันกอดอกได้ด้วยเหรอวะ
แม่งกอดเป็นเงื่อนตายไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เหี้ย โดนดึงทีตายเลยนะ
ขอเก็บฟักทองกันเพราะ
เอาเลยเลย
การฝึกกิน
เฮ้ยรถคันนี้เหรอไปด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วทางนั้นนะทางกูยิงไปอะ ยิงสไนไหมอะให้กูยิงปืนกลไหม
เดี๋ยวดู YouTube ก่อน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปก่อนไปก่อน
เหี้ยมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปหาที่เปลี่ยนเอามึงลงมายิงสไนเอาเลยเหี้ยกูจะขึ้นไปยิงปืนกลให้ มันห้าววะเหี้ยพวกเหี้ยแม่ง
อ่ะเรียบร้อย
ตามมา ขึ้น มาเหี้ยแม่ง แตกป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 อกปอกปอก เหี้ยเสียงปืนแม่งเพราะชิบหายเหี้ย
ว้าวไอ้เหี้ยเน็ตบังมองไม่เห็นนะ
ไหนเหี้ยเฮ้ย กระจุกโดนระเบิดเมื่อกี้ ถ้ายิงถอยหลังมันบังนะเหี้ยตัวมันบังมาอยู่สูงเกินนะเดี๋ยวซื้อฮัมวี่ไว้เล่น
เหี้ย
เราไม่มีที่ซ่อมรถนะใครมีไหม
มี
ไม่ได้เก็บมาด้วย
หน่อยซ่อมหน่อย
มีไดโนแท็กไว้เดี๋ยวกูเก็บไว้เผื่อแล้วนะ
มันมาแล้วมันมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไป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  โอ้
โอ้ รถเดี๋ยวนี้
เราเป็นอยู่รอดทุกคนเลยนะพวกไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
เหี้ย จังไรวะ
ลงไปยิงพร้อมกันเลยไหม
ได้ได้ได้แต่ว่าแต่มันอยู่ไหน
รอระเบิดระเบิดระเบิด มาแล้วมาแล้วเอาไอ้เหี้ยโดนระเบิดตายเหี้ยงู
ไป
เหี้ยแม่งโดดชนกระเด็นตกรถหมดเลยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
เหมือนอันติเอโคอะมึงปิวแต่มึงกลับมาได้
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกระเด็น
แล้วแม่งอยู่ถูกจุดกันทุกคนเลยนะพวกไอ้เหี้ย
กระเด็นตกรถแม่งโดดขึ้นรถก็ได้ทุกคนไอ้เหี้ยรถแม่งคันใหญ่ไอ้เหี้ยขึ้นง่ายไอ้เหี้ย อีเล็กธรรมดา
ใช่เป็นวะ
ไรเดน50
มีคนทักแชทมึงมาเปล่า
ไม่
แล้วเสียงแชทใครมันเด้งวะ
ไม่ใช่แชทผมแน่ๆ
ลงเปลี่ยนที่เปลี่ยนนี่ให้กูขึ้นอยู่ข้างบนมาให้กูยิงปืนข้างบนมาไอ้เหี้ย
ไม่เข้ามา
นะ เพราะกูอยากเอา MVP อ่ะ กูต้องการคุยซื้ออินโดมินัสเล็ก
ต้องการอะไรเลย
เอ้ยอย่าต้องการ MVP ไปซื้ออินโดแรปเตอร์ จะเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าช่วยปั๊มเอาเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออแล้วกูยิงตัวเองตายไงวะ ไอ้เหี้ยดีไซน์กันดั้มตัวโคตรเล็กเลย
ซื้ออินโดแรปเตอร์มาไอ้เหี้ยซื้ออินโดแรปเตอร์มาปั๊มเล่นไอ้เหี้ย
มาทางป่า ไอ้รถเหี้ยแม่งก็โคตรลื่นเลยสัสผมมี
เดโนแท็กอะ อืม โอเค หลังมาแล้วมาแล้ว เอางูอยู่กูยิง
หึ ไอ้ผู้มีพลังพิเศษวะ
เหรอว่า T-Rex warp ได้ไอ้เหี้ย
ใช่ไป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 
ไม่สนใจไอ้เหี้ยเออสนใจอยู่อ้าวไอ้เหี้ย T-Rex บลูทูธไอ้เหี้ย
โอ้ย ทีเล็กกู
ไอ้เหี้ย T-Rex ตีบลูทูธไอ้เหี้ย จะตายหาแล้ว ไอ้เหี้ยถ้า T-Rex มันถ้าไดโนเสาร์มันตีถังระเบิดได้มันเหยียบเมื่อกี้มันตายอะไรเหี้ยไม่งเหยียบโดนถังระเบิดเต็มๆเลยไอ้เหี้ย
เขาเป็นอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยกู ping กูเป็นพันเลยเหี้ย
ใครเอากับระเบิดมาวางไว้
เฮ้ยเหี้ยมึงวางกายแบบเดินมาเหยียบแน่นอนนะ
อืม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรอดมารอดมา
ping กูเป็นพันเลยเหี้ย
ทางไหนอะ
ping กูโอ้โหเหี้ย ping กู2,700ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ping กูไม่เห็นใครขยับทั้งนั้นนะตอนนี้
no no ขอยิงนะ
เฮ้ยเหี้ยมันหลอกไอ้สัตว์เนี่ยกูอีกแค่แม่งไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย กูตลอดเลยไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งมันหลอกไอ้เหี้ย คุย
มียาไหมมียาชุบเนตไหม
มี
มันแคมป์ศพเลยไอ้เหี้ย
แต่ต้องรอให้แบบไปก่อน
แชมป์หลุดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้แม่ง
ช่วยได้เหรอ
หลอกไอ้เหี้ย
มันแชมป์เหรอใช่เหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปไล่รถกล้วยแล้ว
ไปแล้ว
เหี้ยไอ้แม่งไอ้สัตว์ดี
ฮีโร่เดี๋ยวบันไดลุกขึ้นมา
เหี้ยแม่งตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะชุบปุ๊บมึงตายต่อกูหาเลย
ขึ้นมาเร็ว
ไอ้เหี้ย
อาจารย์แดงเนี่ย
เกลียนกูไอ้เหี้ย
อาจารย์แดงไปเลย
น้ำมันกูอุตส่าห์เก็บมาหาไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
มีอะไรไหมตรงนี้
มีแค่น้ำมัน
มีน้ำมัน ได้ได้กันมา
มามามา ไอ้เหี้ยข้างๆเราข้างๆเรา
เออ กูเอ้ย เหี้ยแม่ง
ขับไปพี่ขับไป
ไอ้เหี้ยคุย สารหน่วยควายไอ้เหี้ย กูอย่าไปขี่รถดูเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันก็ไม่เท่าไหร่อะเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่อะ
อืม แล้วกูเลือกด่านแคทยอนด้วยไงไอ้เหี้ย เอ้า
อ้าว
เหี้ย
เอา
เอ้า
แคลเซียม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ยวางไง
ซื้อมาลืมเปลี่ยน
เออดีก็ได้ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่ากูกดไอ้นี่มาไอ้เหี้ย
ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าอ่อนให้แล้วกัน
อืมทีเล็กกระดูกก็ไม่เหรอทีเล็กกระดูกมันก็คือทีเล็กที่ stat ดีกว่าทีเล็กธรรมดาถ้าแนะนำไม่ซื้อไม่ก็ซื้อมาเลยก็ได้ถ้าเกิดฟาร์มทีเล็กไม่ทันนะ แล้วตังค์ไม่เยอะก็ซื้อทีเล็กกระดูกมาเลยคุ้มอยู่ กูไปดู
เฮ้ยแนะนำเนี่ยไอ้ปืนเลยอะไอ้บอสกา
อืม ถ้าเกิดไม่อยากซื้อทีเล็กกระดูกก็บาซูก้าฟักทองเลยเอาเลยเหี้ยฆ่ามันเลย <laughs> ดีกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่เหยียบรถกูทำไมกูจะไปเก็บฟักทองไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ผีแคลเซียมเนี่ย
แล้ว D.Rex อยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงข้างกูเลยอะ
ได้ยินเสียงเดินแล้วกูกำลังวิ่งไปหาไอ้เหี้ย มียาเอ้ยมียาไอ้เหี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปชุบให้ข้าถ้ากูชุบทันนะ เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้ตรงเนี่ยที่มันมีคนเหลืออีก27วิไอ้เหี้ยชุบได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไหนวะ
นี่มีเห็นกูไหม
ตรงไหนอะเนี่ย
นี่กูเนี่ย
ได้
มันนี่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ สิ้นหวังแล้วก็สิ้นหวังหนักกว่าเดิมไอ้เหี้ย
ถอย
ไอ้เหี้ยตายโอ้โหไอ้เหี้ย มียาอีกไหมวะ ยาหมดแล้วเหลือใครเหลือกูเดียว
เหลืออีกตัวนึง
เออกูมียาอยู่ มันตายตรงไหน
มาชุบมันตรงเนี้ย ตรงนี้เลยอะจะเรามาแคมป์เขาเอ้ยจ่าเรามาแสดงความลับแบบ
ตรงไหนวะ
<laughs> แบบนี้เลย
กูมาพร้อมกับพยาบาล
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นคาโน่มึงซ้ำกูไอ้เหี้ยซ้ำคืนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยชื่อกูจำชื่อได้ไอ้เหี้ยจัดการ
ไอ้เนี่ย
กูไอ้เหี้ย
ปลาหินได้ปลาหินได้ปลาต่อปลาต่อ
เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งได้ไง
ไอ้เหี้ยปูไอ้เหี้ย
What the fuck
เออมันไม่ตายไอ้เหี้ยได้ไงวะไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยซอมบี้
ไอ้เหี้ยสองทีไอ้เหี้ยมันไปตายไอ้เหี้ยได้ไง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เป็นอมตะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายเลยมีเกี่ยวหัวกูตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วคนเดียวที่มีชีวิตรอดด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เนี่ยมันไม่ตายไอ้เหี้ย
เอาแล้วไอ้เหี้ยลงฟังไปตายมาโดยไม่ฟังโดยไม่ตั้งใจไอ้เหี้ย
เป็นไปได้ไงวะไอ้เหี้ย มันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย เป็นไปได้ยังไง
มึงดูดิมาดูดิ
น่ะ ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไง ไอ้เหี้ย
แล้วมันยิงใส่กูได้ด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโป้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้หมาชิด
ไอ้เหี้ยได้ไงวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนส skin T-Rex อันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย
เฮ้ยอย่างงั้นก็แพ้เลยเรา
เห็นแล้ว
body block แม่ง
บอกได้ด้วย ไอ้เหี้ยแม่งอมตะได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เหี้ย
เออเดินติดถังน้ำมัน
มึงดูดิเฮียเนสเห็นป่ะ skin T-Rex กูมันมีเอฟเฟกต์อะ
เขียนอยู่ เหี้ยแม่งมันเป็นมันไม่ตายไอ้เหี้ย
แม่งเราข้างซอมบี้มา
คุยไอ้เหี้ย
ไอ้
เป็นได้ไงวะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ T-Rex Necromancer ไอ้
เหี้ย
มันบอกเป็นนักล่าสุสานนะเฮียหรือว่ากูทำงานผิดพลาดด้วย
ไอ้เหี้ยกูด่า
ไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่สามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์และหนีไม่ได้นี่โคตรเหี้ยเลยด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งกูด่าแฮกแม่งเลยไอ้เหี้ยคุยขายงานด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัสเหี้ยแม่งคุยไอ้เหี้ย
รายงาน รายงานมารายงานเนี่ย
รายงานการกระทำผิดไอ้เหี้ย กูเลือกเหตุผล
ไอ้เหี้ยมันจะขึ้นคอปเตอร์อยู่แล้วไอ้เหี้ยไอ้ฝักของ
กูเลือกเหตุผลอวตารไอ้เหี้ย
ไม่ให้หรอก
เหี้ยแม่ง โอ้ได้ไงวะมันไม่ตายได้ไงแล้วทำไมกูโดนเหยียบตายไอ้เหี้ยคืออะไรวะ
ไม่ตายได้ยังไง
คุยไอ้เหี้ยแฮกไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไร
แม่ง ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เดี๋ยวคุยไอ้เหี้ย
แล้วมันขึ้นได้ปะ
เหี้ย
แล้วมันขึ้นได้ด้วยนะไอ้เหี้ย
เหี้ยพ่อตายไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยแฮกไอ้สัสได้ไงวะ โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่เอ้ย
คุยไอ้เหี้ยได้ไงไอ้เหี้ย เหี้ยแม่ง
มึงเห็นไอ้สมุไรแจ็คที่แบบว่าแล้วนะแม่งโดนแจ็คโดนแทงแบบจอมันอะห้าว
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็น
มันได้เป็นได้ไงโอกาสเป็นกู30%เลยกูไม่ได้เป็นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยผมอยากได้ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อไหร่แม่ผมแม่งจะแบบอะไร คืนเงิน
คือ
ยืมมาทีเหี้ย1,000 บาท
กูไม่ได้เป็นอีกแล้วคุย คุย เอ้ยได้เป็นแล้วได้รีวิวเลยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไอ้สัส
เป็นแล้ว ไปพี่เวียดนามเวียดนาม
มาเอามา
เหี้ย เปลี่ยน ด่านป่า
แมปอะไรวะไอ้เหี้ย
แม่ป่าแม่ป่า
ปลาเอาก้อนหินมาเอาก้อนหินมาเอาก้อนหินมา
เหี้ยแม่งเหี้ยไปแอบตรงไหนกัน
เอาก้อนหินมา
เอ้ยทำไมเราไม่แบ่งเป็นสองคนวะไอ้เหี้ย
ก้อนหินมา ไอ้เหี้ยกูจะเอาก้อนหินไหมหรือยังไงอะ เช็คโอ้ก้อนหินเนี่ย
เออเอาก้อนหินก้อนหินก้อนหินเอาก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
มาเดี๋ยวพี่บอกดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ย ถึงเวลาแล้ว
โอเค จูจูไว้นะโบ๊ทจูจูไว้จูจูไว้เงียบ ห้ามพูดอย่างห้ามพูดอะไรเหี้ย
นะ
อะไรที่เกี่ยวกับรถคันนี้ห้ามพูดไอ้เหี้ย
เหี้ย
แม่งตาย
เล็ก
ก้อนหินควาย
เงียบไง
ก้อนหินควายจบแล้ว ไม่เดียวจ่าย
เนียนแล้วเนียนอยู่
เจอรถผีหลอกไอ้เหี้ย
พี่ก้อนหิน
กูเล่นไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยไอ้เหี้ยมันทำกูแค้น กูได้ยินเสียงรถเวียดนามไอ้เหี้ย แต่กูไม่สน
เฮ้ยปิดไลฟ์ยังเดี๋ยวปิดไลฟ์ยัง
กูไม่ไปดูเลยไอ้เหี้ยกูเอาไอ้หายก่อนไอ้เหี้ยมันฆ่ากู
แล้ว
คุยมันชนกูตกรถตายไอ้เหี้ย
พี่โอ๊ตรู้นะว่าผมแม่งจะแบบที่ไหน
ได้ได้ได้ เดินน้องชายเกียร์แล้วแหละ เออ
เรียบร้อยเหี้ยมึงตาน
เหี้ยเสียโคตรดังเลย
นี่
โคตรเนียนเลยเหี้ย
ดีเหี้ยที่ต่อวิ่งมันจะมีเหี้ยไอ้สัตว์เป็นบ้าเออ ไอ้เหี้ยหนีกูทันอยู่
เขา
ใช่ไอ้เหี้ยแม่งหนีกูทันไอ้สัตว์
อาจารย์เขา
คุยไอ้เหี้ย
เปิดสันดานมัน เขาเปิดสันดานเลย เขาเปิดสันดานในดีใจออกมาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยปืนไฟมันแรงไงวะ มันมีปืนไฟด้วยไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
มันแหละ น่าจะเป็นของปัจจุบัน
โอ้ยเหี้ยมันเป็นสะพานด้วยเกมมันนี่
เออไม่น่าจะเป็นเกมพาร์ทดิเกมพาร์ทเก่า
ไอ้เหี้ยตัวแม่งใหญ่ที่หายกูมองไม่เห็นกูขี่ไปชายหาดขี่ไปชายหาดก่อนไอ้เหี้ย กูไปชายหาดเลยไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยขับรถเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ถึงเว้ย
พี่จะออกนอกรถทำเหี้ยเลยแล้ว
โอ้ กูหนีเลย
กูออกตอนไหนวะเฮีย
กลับไปชายหาดเลยไอ้เหี้ย กูอยู่ไหนนี่ โอ้ยเหี้ยแม่งก็ผิดทางเว้ย น้ำมันหมดพวกมึงสวยไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัส เลือดกูเยอะไอ้เหี้ยกูอยู่ได้ทั้งวัน ไอ้เหี้ยแม่งรถปิงไอ้เหี้ยกูโดนเกรียนไอ้เหี้ย ไอ้คุยไอ้เหี้ย ไอ้คุยมึงไอ้เหี้ย โอ้ ตัวแม่งโคตรใหญ่เลยเหี้ยกูแอบตรงไหนมันก็ยิงกูโดนไอ้เหี้ย
แต่นั่นคุณเนี่ยฆ่าใครไม่ได้เลย
ได้ละ <laughs> ได้คนที่ต้องการเลยเหี้ยแค่นั้นก็พอละ
เหรอวะไอ้เหี้ยมันยังอยู่มันยังขึ้นว่ามันเป็น survival เลยนะพี่
เอ้ากูทุบมันตายไปแล้วแล้วมันยังอยู่ได้ยังไง
ปิงผมก็ปกตินะ
ไอ้เหี้ยว่ากูทุบมันตายแล้วมันยังอยู่ได้ไง เหี้ย เหี้ย มึงตายไอ้เหี้ยกูทุบมันตายหาไปแล้วมันยังอยู่ได้ไงวะคือเหี้ยอะไร ปืนเหี้ยนี่โอ้โคตรแรงเลยเหี้ยปืนแม่ง อืมไอ้สัตว์ ปืนแม่งแรงชิบหายปืนไฟอะ มันไม่ตายได้ไงวะกูทุบมันทิ้งไปแล้วนะ
มันน่าจะมีคนไปชุบแหละ
เฮ้ยเหี้ย แย่แล้ว ไอ้เหี้ย D-Rex ของฉัน มันจะขึ้นฮอหนีกูแล้ว ไอ้เหี้ยมีคนไปชุบมันจริงๆอ้าวไอ้เหี้ยขึ้นฮอหนีเลยไอ้เหี้ย มันตายหมดแล้วไอ้เหี้ยกูได้แก้แค้นเลยไอ้เหี้ย
กูได้แก่แค้น
เฮ้ย
เราชนะ
เออ
เราชนะ
รอดู
มาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยติดเฮลิคอปเตอร์คุยตัวใหญ่เกินไอ้เหี้ยเหี้ย
เจ้า quest อะไรไหม
มีอยู่
อยาก
มี quest อยู่ยังเป็นผีไดโนเสาร์ เหี้ยแม่งเดินติดเฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ยตัวใหญ่เกินไอ้สัสเอ้า เหี้ยตัวมันใส่ฉละ
ใครกดวะ
ใส่ขึ้นหอได้ไอ้เหี้ย ใส่มันหนีขึ้นไปได้ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยผมแม่งไปวาดรูปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้แล้วไอ้เหี้ยได้ตามที่กูต้องการแล้วไอ้เหี้ยใครมันขึ้นหอถังนั่นแม่ง
ได้แล้ว